ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีธนูนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ เก้า จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ในชาวราศีธนู ด้วยคุณงามความดีของท่านที่ท่านเพียรสร้างมาหรือจัดระเบียบกับชีวิตที่ดีแล้ว คุณจะ sixth sense แม่นยำมากๆ หรือรู้สึกเหมือนกับว่าเราเนี่ยป่วยไข้ไม่ปกติ หรือรู้สึกเหมือนพลังปราณลดน้อยลงไป ต้องเสริมดวงเสริมชะตาของตนเองด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีเกณฑ์ชะตาเรื่องในการป่วยไข้อ่อนแรงขึ้น และเป็นหนึ่งราศีที่อาจารย์จะบอกว่า มีโอกาสมีโชคมีลาภ เพราะฉะนั้นใครที่เกิดราศีธนูบอกเลยว่าติดโอ้โหทำไม เสี่ยงโชคผิดไปแต้มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ได้สักทีหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่ามูให้ถูกทางนะคะ แล้วบอกงานนี้คุณมีโอกาสมีโชคมีลาภเกิดขึ้นสำหรับในชาวราศีธนูนั่นเอง แต่ถ้าสิ่งนั้นไม่ได้หมายถึงลาภลอยวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกแต่มันจะเป็นในเรื่องของการทำงาน ทำงานเงินทองไหลมาเทมายิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งทำยิ่งมี แต่ต้องมูเรื่องสุขภาพด้วย ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าในชาว ราศีธนูนะ เสริมทั้งในเรื่องธาตุดินและในเรื่องของกสิณไฟ เพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงให้รับโชคนั่นเอง ตำราโบราณเขาบอกว่าให้จุดเทียนรับโชค นะคะ จุดเทียนต่ออายุอย่างเงี้ย เพื่อให้เสริมให้เต็มที่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเชื่อทั้งหมดจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวและดวงแบบนี้ต้องดูรายตัวเลยนะคะ รายตัวบุคคลนะคะสำหรับ ท่านที่เกิดในชาวราศีธนูนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เจนนะคะ เอาล่ะ เซนส์ท่านแม่น อาจารย์พูดสั้นๆได้เลยแล้วท่านจะนึกออกเหมือนกับแบบเฮ้ยแปลกๆตะหงิดตะหงิดเนี่ยจะประมาณคำนี้นะคะ อาจารย์มาเตือนแล้วนะคะสำหรับในชาวราศีธนู เพราะชีวิตคุณจะมาถึงจุดหนึ่งที่เปลี่ยนแปลง นะคะ คุณอาจจะตั้งความหวังในชีวิตไว้ ว่าเป้าหมายของคุณ สาม เดือนนี้เก็บเงินเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเดือนต่อไปจะให้รางวัลอะไรกับชีวิตเตรียมคิดไว้ได้เลยค่ะนะคะ ฝากประมาณนี้สำหรับดวงชะตาราศีธนูและราศีธนูที่ ทำคุณงามความดีมาตลอด นะ ยิ่งจะใกล้เข้าพรรษาแล้ว ถ้าเป็นชาวราศีธนู ถือศีลห้าให้ครบในช่วงเข้าพรรษา ถวายให้กับองค์เทวดาที่ปกปักรักษาเรา ที่ครูบาอาจารย์นะคะ เขาเรียกตั้งปณิธานไว้ แล้วในเมื่อเราทำความดีเนี่ย เดี๋ยวไปแลกขอ ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ อาจารย์บอกเลยว่าคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ ใครถูกหวยรวยเบอร์ขึ้นมาก็ บอกอาจารย์กันบ้างแล้วกันนะคะ เลขนำโชคของในชาวราศีธนูนะคะ ก็คือเลขสองเลขห้านะคะ แล้วก็เลขเก้าและเลขเจ็ดนะคะ เอาละค่ะ ฝากประมาณนี้นะคะ ทั้งสิบสองราศีนะคะ ขอให้รุ่งเรืองให้ร่ำรวยให้มีโชคลาภนะคะ เป็นที่น่าอัศจรรย์ต่อมนุษย์ทั้งปวงค่ะ สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต